ไอ้ลาวุน
เฮ้ย
จัดการมัน ลองของให้รู้ว่าพวกกูของจริง
เฮ้ย เฮ้ยอย่าเข้ามานะมึง
มึงมา
เข้ามานี่มึงโดนกูนะกูบอกก่อนนะเว้ย ใจเย็นใจเย็นมึงอยากลองของใช่ไหมฮะ
มึงมากับกู
มึงอยากลองของใช่เปล่า เฮ้ย
จัดการมันเลย
มาดิ กูไม่มีของหรอกกูมีอันเนี้ยมึงจะเอาไหม
วิชาอะไรของมึงวะ
วิชา กราบสวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยนะครับผม คิง NG นะครับก็วันนี้ผมก็ได้กลับเข้ามาในป่านะครับก็วันนี้ <coughs> ผมก็จะมาหาท่านอาจารย์มูเซอร์เหมือนเดิมนะเพราะระหว่างทางกลับเนี่ยผมได้เจอกับยายเปื่อยนะทุกคนก็วันนั้น ที่มาเนี่ยผม มาหาท่านอาจารย์มูเซอร์เนี่ยมาบอกเรื่องของอาจารย์เอ้ยของยายเปื่อยเนี่ยที่แกอยู่ที่ถ้ำเนี่ย แต่วันนี้ก็ขึ้นมามาดูท่านอาจารย์มูเซอร์แล้วก็ เดี๋ยวจะไปบอกท่านอาจารย์มูเซอร์ด้วยนะ ว่า เมื่อวานระหว่างทางกลับผมเจออะไรบ้างนะทุกคนก็ เจอยายเปื่อยมารอดักผมนะทุกคนก็คืออันตรายมากเลยวันนี้ ก็วันนี้ ผมไม่ได้มาตัวเปล่านะผมก็ พกนี่มาด้วยนะทุกคน ลูกบอล นี่นะครับแต่มีเยอะกว่านี้นะอยู่ในกระเป๋านะอันนี้ผมเอาออกมาเพื่อแบบ แบบ เจอระหว่างทางอะไรฉุกเฉินอย่างเงี้ยผมจะได้แบบไม่ต้องเปิดกระเป๋าออกมานะก็ในกระเป๋านี้ก็มีเกือบยี่สิบลูกเลยนะทุกคนถ้าผมเจอนี่คือผมใส่อย่างเดียววันนี้ ผมว่ามันน่าจะหนีนะวันนี้ ก็เดี๋ยวเรารอดูกันนะว่าจะยังไงนะครับ ก็เดี๋ยว เรารีบไปหาท่านอาจารย์มูเซอร์ดีกว่านะทุกคนไปไปกันครับ ไปทุกคน เรารีบเดินทางกันดีกว่านะ ก่อนที่มันจะมืดแล้วมันจะสายไปกว่านี้นะทุกคนก็ ช่วงนี้ก็อันตรายนะครับ <coughs> ก็วันนี้เดี๋ยวขึ้นไปดูท่านอาจารย์มูเซอร์ก่อนนะว่าเตรียมของเตรียมอะไร พร้อมแล้วหรือยังนะก็เดี๋ยว จะได้ไปตามล่ายายเปื่อย ต่อนะ ไปทุกคน ก็ ไม่รู้ว่าหลานมันเนี่ยตอนนี้นี่ ร่างกายของมันนี่เต็มร้อยแล้วหรือยังนะเพราะวันนั้นที่ผม มาหาท่านอาจารย์มูเซอร์เนี่ยคือ มันยังไม่เต็มร้อยนะแต่คือมันก็ มันก็เลยทำอะไรผมไม่ได้นะทุกคน ก็แต่วันเนี้ย ไม่รู้เหมือนกันนะ ถ้าเจอมันเนี่ยมันจะฆ่าผมหรือเปล่า แต่มันก็บอกมันเตือนผมไว้นะถ้ามันเจอผมเนี่ยมันเล่นงานผมแน่นะ แต่ผมไม่กลัววันเนี้ยผมเอา ประทัดลูกบอลมาด้วยนะ ผมจะไม่ให้มันเข้าใกล้ผมเด็ดขาดนะผมจะโยน ใส่มันเลยนะผมไม่สนใจนะทุกคน เดี๋ยวเราต้องรีบเดินทางกันดีกว่านะครับ วันนี้ก็มาเส้นทางเดิมเหมือนเดิมนะ เราต้องดู ให้ดีนะ ว่ามีใคร อยู่แถวนี้หรือเปล่านะทุกคน ก็ ช่วงนี้ฝนก็ไม่ค่อยตกแล้วนะทุกคนก็พื้นก็จะแห้งๆเลยนะ ก็ดีแล้วนะครับทุกคนจะก็จะได้มาหาท่านอาจารย์มูเซอร์เนี่ย ได้สะดวกนะเพราะถ้าฝนตกเนี่ยคือมันลำบากมากเลยนะครับทุกคน คือแบบ มันเปียกอะเดินไปนู่นก็เปียกตรงนี้ก็เปียกอะคือ มันก็ไม่ได้นะทุกคน ทำไมแถวนี้มันกินเกรียน ทุกคน บริเวณนี้ทำไมมันกินเกรียนเนี่ย เหมือนมีคนมาทำอะไรหรือเปล่าแถวนี้ เกรียนจริงๆนะเนี่ยทุกคนดู ต้นไม้โดนตัด แต่ช่างมันนะ เรามีหน้าที่ไปหาท่านอาจารย์มูเซอร์ก็ไปหาอาจารย์มูเซอร์ก่อนนะทุกคน ไม่รู้วันนี้จะเจอ กับ ยายเปื่อยหรือเปล่านะทุกคน ก็ขอให้เจอท่านอาจารย์มูเซอร์ก่อน เนี่ยทุกคน ทำไมมันเกลียนมันเดินเป็นทางเดินเลยนะ มันเป็นทางเดินเลยอะ เนี่ย ใครมาทำอะไรที่นี่หรือเปล่า ทุกคนไม่ต้องเรารีบเดินทางไปดีกว่าไปทุกคนไป ไปนะครับ ทุกคน เงียบมากเลยนะ แถวนี้ จะเจอจานหรือเปล่าวันนี้ทุกคน เฮ้ยพี่ พี่พี่ เหมือน มีคน อยู่ข้างใน
พิธีของเรา
เฮ้ย
ได้ทำเสร็จแล้ว
ใครวะ
สำเร็จแล้ว
ทำพิธีอะไรของพวกมันอะ เข้าไปดูไหม เดี๋ยวทุกคน เราเดินเข้าไปดูดีกว่าว่า เสียงเมื่อกี้เนี่ย
มึงเอ้ย
มันเป็นใครนะ
ไปไปไปแล้ว เรา ไปหาพวก มีวิชาไปลองของกันดีกว่า เฮ้ย มันน่าจะมีพวกมีวิชาเยอะ
ทุกคน
เป็นพวกผีปีศาจ ก็ได้ มา กูลงของให้มึงอีกรอบ
มันทำอะไรกันวะ ทุกคน
เสร็จแล้ว มึงพร้อมหรือยัง พร้อมแล้ว ได้ยินเสียงหรือเปล่า มึงออกมา
เฮ้ย
มึงคือใครมึงออกมา
มึงออกมา
พวกมึงอะมาทำอะไรที่นี่วะ ฮะ
มึงมีวิชาใช่ไหม
กูไม่มีหรอก แล้วพวกมึงอะมาทำอะไรตรงนี้ ฮะ
มึงไม่จำเป็นต้องรู้
กูได้ยินตั้งแต่เมื่อกี้ละ อะไรมึงมาลองวิชาอะไรของพวกมึงแถวนี้วะ ฮะ เฮ้ย
มึงนี่ อยู่ดีไม่ว่าดีอยากตาย
กูก็ไม่ได้อยากจะเสือกหรอกนะแต่พวกมึงแม่งเสียงดังว่ะแถวเนี้ย
หรือว่ามึงจะมีปัญหา
เฮ้ย กูไม่อยากมีปัญหาหรอกแต่ถ้าพวกมึงจะเอาก็ได้
ปากดี
มึงอยากจะลองของกับกูใช่ไหม
เฮ้ยกูไม่มีของเหมือนพวกมึงหรอกเว้ย มึงอะอยากจะลองเหรอฮะ ทุกคน เดี๋ยว
กูอยากจะลองกับมึง
ไอ้ลาวุน
เฮ้ย
จัดการมัน ลองของให้รู้ว่าพวกกูของจริง
เอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยอย่าเข้ามานะมึง
มึงมา
เข้ามานี่มึงโดนกูนะกูบอกก่อนนะเว้ย ใจเย็นใจเย็นมึงอยากลองของใช่ไหมฮะ
มึงมากับกู
มึงอยากลองของใช่เปล่า เฮ้ย
จัดการมันเลย
มาดิ กูไม่มีของหรอกกูมีอันเนี้ยมึงจะเอาไหม
วิชาอะไรของมึงวะ
วิชากูไม่มีหรอกเว้ย มึงเอาไหมล่ะ
มึงอะไรวะ
ฮะ มึงเอาไหม มึงเข้ามามึงแน่มึงแน่จริงมึงเข้ามาเดี๋ยวพวกมึงอะ
อย่าไปกลัวมัน
ฮะ
ไอ้
ฮะเข้ามา
เข้าไปกลัวอะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ย มา
เฮ้ย
มึงเข้ามา
ไปแล้ววะ
คน เฮ้ย มึงนี่ทำเชี่ยอะไรวะ ฮะ คน มันวิ่งไปแล้วเฮ้ย มา คน มันวิ่งไปแล้วเราต้องโยนอีกสักลูกนะ
ไปเร็ว ไปเร็ว เร็วมึงตายแล้ว เฮ้ยเร็ว
ไปไหนแล้ววะ ทุกคน เฮ้ย ออกมาดิ มึงออกมา มึงเก่าไม่ใช่เหรอฮะ มึงอยากลองวิชาไม่ใช่เหรอเฮ้ย ออกมา คน ไอ้ห่ามันจะลองของกับผมนะแต่ผมไม่มีของหรอกผมมีแต่ลูกบอลเนี่ยเอาให้พวกมันกินนะ เฮ้ย ง่ายไปไหนละ ฮะ โอ้เราต้องดูหน้าดูหลังให้ดีนะทุกคน เราจะไปล่ามัน ผมอยากรู้เหมือนกันว่ามันเจ๋งกันแค่ไหน ไปไหนแล้ววะ เฮ้ย ออกมาดิเฮ้ย มึงเจ๋งไม่ใช่เหรอฮะ ออกมาดิเฮ้ย มึงอยู่ไหนวะ ฮะ อ้าว
อยากลองของเว้ย
มึงอยากลองของมึงก็ออกมาสิมึงหนีกูทำไมเนี่ย ฮะ
ของมึงอะ มันไม่ใช่ของ
อ้าวมันก็ของเหมือนกันนี่แหละมึงอยากลองของไม่ใช่หรอเนี่ยกูก็จัดให้เนี่ย
มึงอย่าปากดี
กูไม่ปากดีหรอกมึงอะออกมา
ไอ้เด็กชั่วปากยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนม
โหมึงเป็นหมอพี่ยังไงวะมึงหนีของแค่นี้ ฮะ
ปากดีนะมึง
มึงออกมามึงออกมาเถอะ
วันนี้ คุณไม่ออกจากป่า
เออกูไม่ได้ออกจากป่ามึงก็ไม่รอดเหมือนกันแหละกูก็พกมาเยอะมึงก็ออกมาสิ
กูจะตาย
ขอแค่มึงออกมามา
คอมึง เด็กนรก ชั่ว
ไอ้เชี่ยมึงด่ากูเหรอเฮ้ย
ไอ้ขี้ขลาดตาขาว
ขี้ขาตาขาวมึงหรือเปล่ามึงมาสองคนเนี่ยมึงไม่ออกมาเนี่ยฮะ
ยังพูดไม่ชัดเลย
มึงออกมาเถอะออกมา
ขอแน่
ไอ้ห่าไอ้หมอผีขี้เลื้อนมึงออกมา มึงฝึกวิชาห่าอะไรมึงมาเจอกูนี่มาออกมานี่
บ้านมึงอะโดนกูฆ่าแล้ว
ทุกคน เกรียนจัดนะแต่เสียงเนี่ย มาจากทางนู้นไปทุกคนเดี๋ยวเราเดินไปดูดีกว่า ออกมาเถอะมามึงไม่ให้กูออกจากป่าเนี่ยมึงออกมา กูจะตามทุกคนเดี๋ยวต้องตามเสียงมันไปนะไปทุกคน ไปทุกคน ผมกลับมาจุดเดิมนะที่มันมาทำพิธีอะไรกันตรงเนี้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ทุกคน
มันจะหนีเด็กเปรตนั้นมาได้ เอาพวกกูแทบแย่
อ๋อมันด่าผมนะว่าไอเด็กเป็ด
เล่นอะไรของมันไม่รู้อ่ะ
ทุกคนเดี๋ยวดู ดูมันก่อนว่าพวกมันจะไปไหนนะ นู่นไง
กูไม่ได้มาลองของแบบนี้กูฝึกวิชามาอย่างดีกูฝึกอาคม
ฝึกวิชาใช่ไหม
ไอ้เด็กเปรตนั่นมันเล่นอะไรของมันก็ไม่รู้
วิชากูมีทุกคน
พวกกูไป
เหมือนมันไม่เคยเจอนะ
ตัว เฮ้ย
เดี๋ยวจะรอตามมันไปดูก่อน
นี่เราอาคมดีดีกว่า
เดี๋ยวผมจะโจรใส่มันอีกนะ ไอ้พวกไม่ดีเนี่ยผมไม่ชอบเลยนะครับ
เออ
วันนี้ผมก็เอามาเยอะเกือบสามสิบลูกอะ
ว่าของมึง หาที่แอบกันก่อนดีกว่า
ผมจะโจรใส่พวกมัน
ไอ้เด็กเวร
ให้มันอยู่ในป่าแห่งนี้ไม่ได้นะ
มึงไป
ไอ้ทุกคนเบาๆเดี๋ยวตามพวกมันไปดีกว่า
ไป
มึงโดนกูแน่ไอ้สัตว์มึงด่ากูใช่ไหม
กูว่าก็ดีนะเว้ย ไปแอบไปหาที่สงบสงบแถวนี้ดีกว่า มันมากูจะหักคอมัน
อ้าวทุกคน มันจะหักคอผมด้วยนะ
มันจะตาย
ทุกคนแอบก่อน
ว่า ไปตรงนู้นดีกว่า
ทุกคนแอบก่อนแอบก่อน
ไม่มีเด็กเปรตนั่น กูว่า ต้องจัดการพวกชาวบ้าน กับไอ้พวกกระจอกไปได้หลายคน แล้วอีก
อ้าวมึงจะจัดการชาวบ้านใช่ไหม เดี๋ยวกูขอจัดการพวกมึงก่อนแล้วกัน
นี่ละแค้น
อยากไง
ทุกคน
ไปก็อาจจะตายนี่บ้าง
เราต้องหาที่แอบก่อนนะ
กูว่าเรานั่งพักกันตรงนี้ก่อนดีกว่า
เออนั่นแหละมึงนั่งไป
ตรงนี้ตรงนี้
มึงโดนกูแน่กูบอกเลย
โอ้ เหนื่อยมากเลย
ทุกคน เอาไงกับพวกมันดี
น้ำมันมาก
น้ำ ออกมาจากตาม
มันอยากลองของผมก็จัดให้พวกมันนะ
กูว่านะ เราจะหาน้ำแถวเถาวัลย์ มันก็ได้นะเว้ย
ต้องจัดการมันให้ได้นะทุกคน เฮ้ย
เฮ้ย
มึงมึงหนีไปไหน มึง
มาอีกแล้วเหรอวะไอ้เด็กเป็ด
มึงตามมาแล้วเหรอ
มึงคิดว่ามึงจะหนีไปไหนวะฮะ
ฮะ
หามึงหน่อย
ยังไง
มึงจะเอาอีกเปล่า
มึงจะออกจากป่านี่ไม่ได้
ฮะอยากลองของอีกใช่ไหม มากูอยากลองของกับพวกมึง
มึงสวดคาถาบีบหัวใจมันดิ
บีบใช่ไหม
เฮ้ย
บีบใช่ไหม
เฮ้ย
มา
ไอ้ห่านี่มันเล่นอะไรวะ
มึงเล่นอีกแล้วอ่ะ
มานี่ไอ้สัตว์
มึงเล่นอะไรวะ
เฮ้ย
ฮะ
ไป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 
มันหนีไปแล้วทุกคน มานี่ สัตว์มานี่ เฮ้ย มา
เฮ้ย
มึงจะเอาอีกใช่ไหม ฮะ เฮ้ย มึงจะเอาอีกเปล่า
พอคอยนุ่ม
ฮะ อะไร
พร้อมแล้ว
มึงออกมานั่งคุยดีๆเลยไม่งั้นมึงจะโดนกูอีก
เฮ้ย มึงเล่นอะไรของมึงวะ
อ้าวมึงอยากลองของไม่ใช่หรอกูก็จัดให้ไง ฮะ พวกมึงอะมาทำอะไรที่นี่ มึงตอบมาถ้ามึงไม่ตอบนะมึงจะโยนมึงด้วยเนี่ยลูกบอลเนี่ยมึงเอาไหม ฮะ
ลูกบอลอะไรวะ
ก็เมื่อกี้ไงอยากโดนอีกไหมล่ะ
ไอ้พ่อพ่อ
ไอ้ห่า
กูแค่มาฝึกวิชา
เออ
กูก็ปั่นมึงเล่นมึงก็เอาจริงเลย
อ้าวก็เห็นมึงบอกมึงอยากลองของกูไม่มีของเนี่ยกูมีแต่ลูกบอลเนี่ย ฮะ
มึงเล่นของใหญ่สักด้วย
ไอ้ห่า
เอาสักกูกลัวเลย
แล้วไอ้ลูกบอลมันคืออะไรวะ
อยากให้ กูนี่ไงเอาสักลูกไหมมึงจะได้รู้
เอ้ยพ่อ
พอพอพอ
ไม่เอาแล้ว
ไอ้ห่า มึงอยากเข้ามาใกล้มึงเข้ามาใกล้กูจุดใส่มึงมึงนะเว้ย
เฮ้ย ไม่เอา
กูบอกไว้ก่อน แล้วมึงมาจากไหนเนี่ยมึงมาอยู่แถวนี้ได้ไงกูไม่เคยเจอมึงมาก่อนเลยสองตัวเนี่ยฮะ มึงมาจากไหน
กูมาจากดินแดนอันไกล
มึงมาเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อฝึกวิชาอย่างเดียวกูว่าไม่ใช่แล้วมั้ง ฮะ มึงคุยเรื่องเกี่ยวชาวบ้านด้วยไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ ฮะ
มึงหูฝาดหรือเปล่า
กูยังไม่ได้พูดอะไรเลย
บอกไว้เลยอยากให้กูเจอมึงในป่านี่อีกนะแล้วมึงมาทำอะไรชาวบ้านนะ โดนกูแน่กูบอกเลย พวกมึง ทุกคน
มึงเชื่อกู
มึงจะไปไหนก็ไปเลยไป
มึงอย่าไปกลัวมันไอ้กระจอก
เอ้ามึงด่ากูเหรอ เอา ทุกคน ลูกบอลด้านนะ แล้วตัวของมันเนี่ยก็หายไปแล้วด้วย ทุกคน เดี๋ยวผมว่าเราต้องเดินทางกลับก่อนดีกว่านะผมไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้สองคนเมื่อกี้มันเป็นใครนะแล้วมันมาจากไหนนี่ไม่รู้เลยนะครับ อยู่ๆมันจะมาลองของกับผมเฉยเลยนะ แต่โชคดีมากผมเอาลูกบอลเนี่ยโยนใส่พวกมันเนี่ยไม่กล้าเข้าใกล้ผมเลยนะ โหผมก็โยนไปหลายลูกอยู่ ช่วยได้เยอะเลยนะทุกคนลูกบอลเนี่ย
เจอกันรอบหน้า
เฮ้ย
มึงโดนอาจารย์กูแน่
มึงกระจอกจังวะไอ้ห่า
มึงเจอกู
อ้าว เออมึงมึง รอบหน้ามึงเจอกูแน่ รอบนี้มึงไม่พอใจมึงออกมาเลย ออกมา คน มันน่าจะไปแล้วนะเดี๋ยวเรา รีบเดินทางออกจากตรงนี้ดีกว่านะเดี๋ยวเราไปดูท่านอาจารย์มูเซอร์ต่อนะเสียเวลากับตรงนี้ มาพอสมควรนะทุกคน อยู่ๆมันจะมาลองของกับผม ไปทุกคนรีบเดินทางกันดีกว่าก็ทุกคน เดี๋ยวผมจะเดินทางไปหาท่านอาจารย์มูเซอร์ต่อนะครับก็เมื่อกี้ผมเจอกับพวก ใครก็ไม่รู้นะอยู่ๆก็มาฝึกวิชากันในป่าแห่งนี้นะแล้วผมก็ไม่เคยเจอไอ้พวกนั้นมาก่อนนะทุกคน พอมันเจอผมเนี่ยคือมันจะมาลองวิชากับผมเฉยเลยนะ ผมก็มีวิชาแหละของท่านอาจารย์มูเซอร์แต่แค่หายตัวนะทุกคนผมไม่ได้มีวิชาจะทำให้แบบมันทรมานอะไรนะทุกคน ผมก็เลยเอาลูกบอลเนี่ยโยนใส่มันนะ ก็ ยังโชคดีนะมันไม่กล้าเข้าผมนะทุกคน ก็เดี๋ยว วันนี้ เดี๋ยวลองขึ้นไปดูท่านอาจารย์มูเซอร์ที่เคยเจอท่านอาจารย์ดีกว่าก็ผมตามมาเนี่ยผมก็ห่างจากที่จุดที่นัดกับท่านอาจารย์ไว้ไกลนะก็เดินตามล่ามันเนี่ย ก็คิดว่ามันน่ะ จะ หายไปแล้วนะแต่เดินกลับมาเนี่ยที่เดิมที่มันทำพิธีกันเนี่ยก็ยังเจอมัน เดินออกนะ แต่ผมว่าเนี่ยรอบหน้าเนี่ยถ้าผมเจอมันเนี่ย ผมไม่เก็บมันไว้แน่แต่ลูกบอลเนี่ยคือช่วยได้เยอะมากเลยนะครับ มันหนี คือมันวิ่งหนีอย่างเดียวเลยเหมือนมันพวกมันไม่เคยเจอนะ ก็ทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะแล้วก็ฝากกดติดตามคลิปหน้าด้วยเดี๋ยวผมไปขึ้นไปหาท่านอาจารย์มูเซอร์ดีกว่าไปครับ